ค่ะเราอยู่กับ คุณกัสรีญา สีท้าวนะคะ ค่ะ ครั้งที่แล้วใช้ดินเดิมใช่ไหมคะ
ใช้จ้าใช้
ตอนที่ใช้เป็นยังไงนะคะ
คือถ้าทำนาทำนาแบบติดต่อกันที่จะไม่เผาตอฟางนะ เราต้องใช้เพื่อไว้หมักฟางสลายฟาง แต่ถ้าเราไถดินแห้งนี้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าเราทำนาติดต่อกันที่มันรีบเร่งอ่ะ ต้องใช้หมักฟาง ถ้าไม่หมักแล้ว มันจะเกิดแก๊สที่ฟาง ถ้าดำข้าวไปแล้วมันจะตาย
ค่ะ
ฟางมันจะตาย
รอบนี้ใช้ครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
พ่อทำนาติดต่อกันตลอดมันทำใช้ทุกครั้งเลย
ค่ะ ก็ที่นาเป็นแปลงอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่นาเป็นแปลงอินทรีย์แปลงอินทรีย์ไม่สามารถจุดฟางได้ ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรไม่ได้เลยต้องใช้ตัวนี้ย่อยสลาย
ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้ข้าวมันเกิดแก๊สเน่า
รอบที่แล้วได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
รอบที่เนี่ยเพิ่งเกี่ยววันนี้อะเพิ่งเกี่ยววันนี้ค่ะใช่แปลงนี้
แปลงนี้นะคะ เราไปดูแปลงกันหน่อยไหมคะ
ใช่ใช่ไปดู
แปลงนี้ทำกี่ไร่นะคะ
แปลงนี้5 ไร่
5 ไร่
แปลงนี้5 ไร่เพิ่งจะเกี่ยวรถออกไปเมื่อกี้นี่เองอันนี้เขาเอาข้าวไว้กินเป็นแปลงอินทรีย์ข้าวปทุมธานี1ข้าวปทุมธานี1
ค่ะ อืม
อันนี้จะเขียวหน่อยเพราะว่ามันรอบข้าง
ค่ะ
รอบข้าง
อันนี้ก็ไม่ได้เผาฟาง
ไม่ได้เผาเดี๋ยวจะฉีดเย็นนี้เลยฉีดเย็นนี้แล้วปั่นพรุ่งนี้ปั่นดินพรุ่งนี้แต่จะฉีดเย็นนี้
ค่ะ อันนี้ขั้นตอนก็คือเอาน้ำเข้าเนาะ
ใช่น้ำนี่เข้าไว้แล้ว วันนี้เอาน้ำเข้าแล้วก็ฉีดน้ำหมักดินเดิมวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้ใช้รถปั่นฟางปั่น
จากที่ใช้มาไม่ได้มีผลกับการงอกของข้าวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนาดำก็ได้นาหวานก็ได้ไม่มีผลกับการงอกของข้าวทำให้ดินไม่เกิดแก๊สถ้าดินไม่เกิดแก๊สแล้วก็ข้าวมันจะไม่เหลืองไม่เหลืองไม่งานข้าวดำก็ไม่เหลืองข้าวหวานก็จะไม่เหลือง
ค่ะ
เพราะมันไม่เกิดแก๊สถ้าฉีดลงไปหมักได้ประมาณ3-4 วันปกติแล้วน้ำจะเป็นสนิมลงไปเนี่ยจะติดเหลืองหมดเลยแต่ถ้าฉีดดินเดิมแล้ว5 วันนี้น้ำจะใสหมดเลยไม่มีอะไรติดที่ลงไปน้ำจะไม่เหลือง ไม่ติดน้ำจะใสดีมากแล้วก็จะไม่เหม็นเน่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการเหม็นเน่า
แล้ว ฝากถึงคนอยากทำแปลงอินทรีย์หน่อยค่ะ
ถ้าคนทำแปลงอินทรีย์มันจุดฟางไม่ได้ใช่ไหมจุดฟางไม่ได้ต้องใช้ตัวเนี้ยหมัก เพราะว่าแล้วถ้าเรารีบเร่งเหมือนทำขอบต่อกันกลัวจะไม่ทันฤดูอย่างเงี้ยต้องใช้ตัวนี้เพราะหมัก7 วันสามารถดำได้เลยหรือหว่านได้เลยแต่ถ้าเราไม่หมักตัวนี้7 วันมาหว่านหรือดำมันจะเกิดแก๊ส ทำให้ข้าวเหลืองตาย
ค่ะ
เน่าตายได้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ข้าวปทุมธานี1อินทรีย์เอาไว้สีกินอันนี้คือไว้สีกิน
อืม